ทาสรัก ท่านอ๋องอำมหิต ตอนที่ 3 นับจากนี้ไป ฉันจะเป็นจางอวิ๋นซีคนใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิมแน่นอน เซียวเหม่ยฉียิ้มขณะคิดในใจ หรูหรงกล่าวกับไท่ฮูหยินด้วยสีหน้าระคนตกใจกลัว ไท่ฮูหยิน ฮูหยินเอกเจ้าคะ คุณหนูจำไม่ได้แม้กระทั่งข้าน้อยเลยเจ้าค่ะ หรูหรงกล่าวด้วยสีหน้ารู้สึกหวาดกลัว นางกลัวว่าคุณหนูของนางอาจจะได้รับผลกระทบจากพิษไข้จนเสียสติไปเลยก็ได้ จริงหรือซีเอ๋อร์ แม่จะให้ท่านหมอมาตรวจอาการเจ้าดีหรือไม่ จางฮูหยินถามอย่างร้อนใจ จางอวิ๋นซีจึงปัดมือกล่าวตอบ ไม่ ไม่ ไม่ต้องเจ้าค่ะท่านแม่ คือข้าสบายดี ไม่ได้เป็นอะไร เนื่องจากเธอเคยดูหนังจีนกำลังภายในและหนังแนวย้อนยุคมาเยอะยามว่างจากการเข้าเวรที่โรงพยาบาล เธอจึงพอจำบุคลิกของตัวละครหญิงที่ทะลุมิติมาได้ว่าควรต้องทำอย่างไร แต่เธอเองก็ไม่คาดคิดเช่นกันว่าเหตุการณ์นี้จะมาเกิดขึ้นกับเธอ หลานแน่ใจนะซีเอ๋อร์ ย่าไม่สบายใจเลยนับตั้งแต่หลานหายตัวไป ไท่ฮูหยินกล่าวกับนางด้วยสีหน้ากังวล จางอวิ๋นซีเม้มปากเข้าหากันเล็กน้อย ก่อนจะสวมบทบาทเป็นจางอวิ๋นซีคนใหม่ จางอวิ๋นซีจับมือของไท่ฮูหยินกับฮูหยินเอก พร้อมกับฉีกยิ้มกว้างให้กับทั้งสองอย่างสดใส ท่านแม่ ท่านย่า อย่าห่วงไปเลยนะเจ้าคะ ข้าสบายดี ปลอดภัยหายห่วงค่ะ ท่าทีที่แปลกไปของจางอวิ๋นซีทำให้ไท่ฮูหยินกับจางฮูหยินเริ่มกังวลหนักกว่าเดิม เนื่องจากอีกฝ่ายเป็นสตรีที่พูดน้อยคำ วาจาสงบเสงี่ยม กิริยาสำรวมนัก แต่ยามนี้จางอวิ๋นซีนั้นแปลกไป นับตั้งแต่หายตัวไปคราวนั้น นางก็ไม่เหมือนเดิมอีก ข้าว่าเราให้ท่านหมอมาตรวจคุณหนูอีกครั้งดีไหมเจ้าคะ หรูหรงเสนอ ตอนนี้เจ้านายของนางแปลกไปจากเดิมมาก จากคุณหนูที่พูดน้อยแทบนับคำ กิริยาวาจาสำรวมอ่อนหวาน ใบหน้ามีแต่ความเศร้าหม่นปรากฏ ทว่าบัดนี้กลับเป็นราวคนละคน มีทั้งอารมณ์ดีและร่าเริง พูดเยอะกว่าเดิม ทั้งยังมีน้ำเสียงที่ประจบเอาใจมารดากับไท่ฮูหยินผู้เป็นย่า หรูหรงอดคิดถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างกะทันหันแบบนี้ไม่ได้จริงๆ ฉันบอกว่าฉันไม่เป็นไรน่ะ จางอวิ๋นซีคนใหม่ปฏิเสธพลางโบกมือไปมาเบาๆ แต่แม่ว่าให้หมอมาตรวจอาการเจ้าหน่อยก็ดีนะ แม่กับท่านย่าจะได้สบายใจ จางฮูหยินมีสีหน้าและน้ำเสียงเป็นกังวล ก็ฉันนี่แหละที่เป็นหมอ เซียวเหม่ยฉีคิดในใจ นั่นสิ ฟังแม่เจ้าหน่อยนะ ย่าจะได้สบายใจด้วย ไท่ฮูหยินกล่าวเสริมอีกแรง จางอวิ๋นซีจึงยอมทำตามเพื่อความสบายใจของบุคคลทั้งสอง จากนั้นจางฮูหยินจึงสั่งให้บ่าวของตนเองไปตามหมอประจำจวนมาตรวจดูอาการของจางอวิ๋นซีอีกครั้ง หลี่ฮูหยินเดินทางมาเยี่ยมจางอวิ๋นซีทันทีที่เรือนพร้อมกับจางเซียวหรู พวกนางทั้งสองแม่ลูกยังคงแต่งกายงดงามเฉิดฉันมิได้สนใจสิ่งใด อีกทั้งใบหน้านั้นยังแสดงถึงความทะนงเย่อหยิ่งเช่นเดิม กระทั่งเมื่อพวกนางทั้งสองเดินเข้ามาถึงห้องนอนของจางอวิ๋นซี จากที่ควรดีใจที่อาการอีกฝ่ายดีขึ้นแต่กลับมีความตกใจเท่านั้น หลี่ฮูหยินหรือชื่อเดิมหลี่อวิ๋นหรานรีบเก็บซ่อนอารมณ์ทางสีหน้าอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับจางเซียวหรู ข้าได้ยินว่าน้องหญิงฟื้นแล้ว เลยชวนท่านแม่รองมาเยี่ยมนาง จางเซียวหรูแสร้งกล่าวด้วยความห่วงใยจางอวิ๋นซีที่รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลของสองแม่ลูกผู้มาเยือนใหม่ นางกระซิบถามหรูหรง ทว่าไท่ฮูหยินกลับได้ยินที่พวกนางสนทนากัน หรูหรง หรูหรง นางเป็นใครหรือ หรูหรงกระซิบบอก พวกนางคือสองแม่ลูกที่อิจฉาและรังแกคุณหนูมาตลอดเจ้าค่ะ นางผู้นั้นคือฮูหยินรองแซ่หลี่ นามว่าหลี่อวิ๋นหราน ส่วนอีกคนเป็นพี่สาวท่านเจ้าค่ะ นางชื่อจางเซียวหรู อ๋อ ที่แท้ก็แบบนี้นี่เอง บางทียัยสองคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการตายของเธอก็ได้ จางอวิ๋นซี เซียวเหม่ยฉีคิดในใจ สายตาของนางจับจ้องที่สองแม่ลูกไม่วางตา น้องหญิง เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง จางเซียวหรูเดินเข้ามาหา นางนั่งแทรกตรงกลางเข้ามา จับมือของจางอวิ๋นซีขึ้นมากุมอย่างถือวิสาสะ หรูหรงที่ยืนอยู่ตรงนั้นแทบสะอิดสะเอียนกับท่าทีเช่นนี้ที่แสดงออกมา ส่วนจางอวิ๋นซีเองก็จ้องอีกฝ่ายอย่างไม่วางใจนัก นางรู้สึกได้ถึงกลิ่นตุๆ จากจางเซียวหรูผู้นี้เหลือเกิน จางอวิ๋นซีชักมือกลับอย่างรวดเร็ว นางกล่าวอย่างสุภาพกับผู้มาเยือนใหม่ ข้าเจ็บป่วยเช่นนี้ ลำบากพี่หญิงกับฮูหยินรองมาเยี่ยมแล้ว หญิงสาวกรีดยิ้มอ่อนหวานอย่างไม่จริงใจนักให้อีกฝ่ายซึ่งเป็นพี่สาวต่างมารดา ข้านึกว่าท่านจะดีใจที่คุณหนูหายไปเสียอีก บ่าวรับใช้ของไท่ฮูหยินกล่าวขึ้นมาอย่างรังเกียจ จางเซียวหรูนั้นเป็นที่รู้นิสัยกันดีว่าเป็นเช่นไร ทว่าจางเยี่ยนนั้นกลับปักใจรักแต่บุตรีกับภรรยารองผู้นี้จนลืมเลือนความถูกผิดไป อีกทั้งสองแม่ลูกคู่นี้ยังมีพฤติกรรมน่าระอายิ่งนัก แต่ก็ดีแล้วล่ะที่เจ้าหายดี แม่รองมาเยี่ยมเจ้าก็เกรงว่าเจ้าจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้อีก น้ำเสียงของฮูหยินรองนั้น จางอวิ๋นซีจับได้ว่าเป็นการประชดประชันในความผิดหวังของพวกนาง แค่มองตาก็รู้แล้วว่าจางอวิ๋นซีต้องเจอกับอะไรมาบ้าง ฮ่า ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีเถอะนะจางอวิ๋นซี อย่าได้เกิดมาเจอคนพรรค์นี้อีกเลย ฉันจะแก้แค้นแทนเธอเอง ฉันสัญญา เก็บความห่วงใยของท่านแม่รองไปเถอะเจ้าค่ะ ความห่วงใยที่มาจากความเสแสร้งนั้น ข้าไม่อยากรับ จางอวิ๋นซีประกาศออกไปตรงๆ เซียวเหม่ยฉีต้องการให้พวกนางทั้งสองแม่ลูกนั้นรับรู้ว่าจางอวิ๋นซีคนนี้ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป แต่เป็นคนใหม่ที่มาพร้อมกับความแค้นของคนเดิม และนับจากนี้ถ้าหากพวกนั้นกล้าหาเรื่องกลั่นแกล้งเธอ เธอสาบานได้เลยว่าจะเอาคืนให้สาสมกับบาปกรรมที่พวกมันก่อ ซึ่งมีส่วนให้สตรีผู้หนึ่งต้องตายอย่างน่าสงสาร หลี่ฮูหยินกลืนน้ำลายลงคออึกหนึ่ง เมื่อจางอวิ๋นซีตอบกลับมาเช่นนี้ ไท่ฮูหยินกับจางฮูหยินเองก็นิ่งอึ้งเช่นกัน แต่จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็มิได้กล่าวสิ่งใดออกมาอีกเลย หมอที่บ่าวรับใช้ของจางฮูหยินไปตามมาเดินทางมาถึงแล้ว จางอวิ๋นซีมองหมอเฒ่าผู้มากประสบการณ์กำลังเปิดกล่องเครื่องมือ เผยให้เห็นเข็มมากมายขนาดความยาวต่างกันวางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ ตามหลักการแพทย์แผนจีนสมัยโบราณแล้ว การฝังเข็มเป็นการรักษาที่ดีและได้ประสิทธิภาพมากที่สุด อีกทั้งยังเป็นที่ยอมรับในการรักษาจากแพทย์แผนตะวันตกอีกด้วย หมอเฒ่าผู้นั้นกำลังจะจับข้อมือของจางอวิ๋นซีตรวจชีพจร แต่นางชักมือกลับเสียก่อน ท่านใส่ถุงมือก่อนตรวจสิ หมอผู้มาตรวจอาการงุนงงกับคำกล่าวของจางอวิ๋นซี ใบหน้าของเขารู้สึกงงงวยและสับสน หมอผู้มาตรวจถาม แม่นางหมายถึงสิ่งใดขอรับ จางอวิ๋นซีขมวดคิ้ว นางไม่คาดคิดว่าการแพทย์ในยุคโบราณแบบนี้จะไม่รู้จักถุงมือตรวจโรค ก็ถุงมือตรวจโรคไง ท่านไม่รู้จักหรือ จางอวิ๋นซีถามขณะที่นางกำลังนั่งรอตรวจชีพจรอยู่บนเตียง หมอเฒ่าหันมากล่าวกับไท่ฮูหยินและจางฮูหยิน ตอนนางฟื้นมา นางก็เป็นเช่นนี้แล้วหรือขอรับ จางฮูหยินและไท่ฮูหยินพยักหน้าน้อยๆเชิงตอบ หมอเฒ่ามีสีหน้าลำบากใจชัดเจน จางอวิ๋นซีรู้สึกตกใจ นางลืมตัวไปว่าตอนนี้นางอยู่ในโลกยุคโบราณ ไม่ใช่โลกในอีกพันปีข้างหน้าที่มีวิวัฒนาการสมัยใหม่ บ้าเอ๊ย เซียวเหม่ยฉี ในยุคนี้มันไม่มีถุงมือแพทย์นี่หว่า เอ้ย จางอวิ๋นซีนางแสร้งถามหมอเฒ่าเสียงแข็ง จะตรวจหรือไม่ตรวจ ถ้าไม่ตรวจฉันจะนอนแล้วนะ เหนื่อยมาก คุณหนูเจ้าคะ หรูหรงกระซิบเบาๆ ฉันอะไรหรือเจ้าคะ บ่าวเห็นคุณหนูพูดคำนี้มาสองครั้งแล้ว จางอวิ๋นซีเอามืออุบปากอย่างลืมตัว เธอลืมตัวอีกครั้ง เธอลืมตัว ลืมไปว่าตอนนี้เธออยู่ในร่างของจางอวิ๋นซี ไม่ใช่เซียวเหม่ยฉีหมอมือฉมังจากโรงพยาบาลเอกชนอีกแล้ว ตอนนี้เธอควรทำตัวให้กลมกลืนกับโลกยุคนี้ และเป็นจางอวิ๋นซีคนใหม่ดั่งที่ตั้งใจเอาไว้ ข้าว่าท่านควรให้หมอหลวงมาตรวจนางเพิ่มเติม บางทีศีรษะของนางอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนขอรับ หมอเฒ่าบอกกับฮูหยินและไท่ฮูหยิน จากนั้นจางฮูหยินจึงเดินเข้ามาจับมือบุตรสาวคาดคั้นถาม ซีเอ๋อร์ ก่อนหน้านี้เจ้าเจออะไรมาบ้าง เจ้าบอกแม่มา จางฮูหยินคาดคั้น จางอวิ๋นซีหันมากล่าวกับหมอเฒ่า ท่านหมอ การกระทบกระเทือนทางศีรษะที่ท่านกล่าวถึงน่ะ จะต้องมีอาการเบื้องต้นคือศีรษะฟกช้ำ และข้าก็จะต้องอยากอาเจียนตลอดเวลา แต่นี่ข้าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาเพราะตากน้ำฝน นอกจากนั้นข้าเป็นปกติหมด บ่าวรับใช้ของไท่ฮูหยินกระซิบกับฮูหยินอาวุโส ไท่ฮูหยิน ข้าว่าท่านควรแจ้งสิ่งนี้แก่ฮองเฮาและไทเฮานะเจ้าคะ ทั้งสองพระองค์จะได้ส่งหมอหลวงมาตรวจ ช่างเถอะ วันพรุ่งนี้จะถึงวันพระราชสมภพของไทเฮาแล้ว ข้าไม่อยากให้อาการป่วยของหลานข้าต้องแพร่งพรายออกไป แล้วถ้าหากบ่าวไพร่คนใดแพร่งพราย เจ้ามารายงานข้าทันที ไท่ฮูหยินสั่งกับบ่าวคนสนิท หรูหรง เจ้าไปส่งท่านหมอที่หน้าจวนเถอะ จางฮูหยินหันมาสั่งกับหรูหรง ซึ่งนางช่วยหมอเฒ่าเก็บอุปกรณ์และเดินออกไปส่งถึงหน้าจวน กระทั่งเมื่อพ้นร่างของหมอเฒ่าไปแล้ว จางฮูหยินกล่าวกับบุตรสาวด้วยแววตาเป็นห่วง นางเอามือลูบปอยผมที่หล่นปรกหน้าของบุตรสาวอย่างอ่อนโยน ซีเอ๋อร์ เจ้าแน่ใจนะว่าเจ้าไม่ได้เจ็บป่วยตรงไหน จางอวิ๋นซีกุมมือมารดาพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนหวาน ข้าสบายดีเจ้าค่ะท่านแม่ ข้าดูแลตัวเองได้ และข้าคือจางอวิ๋นซีคนใหม่ ที่จะไม่ยอมให้ใครมากดหัวอีก ตั้งแต่เช้าจนถึงยามสาย จางอวิ๋นซีต้องการออกไปเยี่ยมชมบ้านเมืองยุคโบราณ นางเคยอ่านนิยายแนวย้อนยุคมากมาย แต่ทว่าวันนี้นางกลับไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันเหนือจินตนาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับตัวนางเอง แม้ว่าหรูหรงจะพยายามห้ามเนื่องจากนางเพิ่งพักฟื้นร่างกาย แต่จางอวิ๋นซีนั้นไม่ยอมฟัง นางยังคงดื้อรั้นจะออกไปเที่ยวข้างนอกให้ได้ แต่นางก็ยังไม่ลืมถามถึงบิดาของจางอวิ๋นซีคนเก่าจากหรูหรง แล้วท่านพ่อเล่า ตั้งแต่ข้าฟื้นมาข้ายังไม่เห็นท่านพ่อมาเยี่ยมข้าเลย จางอวิ๋นซีถามขณะที่หรูหรงกำลังช่วยนางแต่งตัวด้วยชุดฮั่นฝูและประดับผมด้วยปิ่นหยกอันงดงาม ซึ่งปิ่นหยกนี้เป็นของพระราชทานจากไทเฮาให้นางสวมใส่ไปร่วมงานในวันพรุ่งนี้ นายท่านไปประชุมที่วังหลวงเจ้าค่ะ เห็นว่าวันนี้โอรสของฮ่องเต้จะเสด็จกลับมาจากต่างแคว้น รวมถึงท่านอ๋องหานไท่หยางที่ฮองเฮาทรงหมายตาให้ท่านด้วยนะเจ้าคะ หรูหรงตอบ จางอวิ๋นซีตั้งใจฟัง ก่อนที่เซียวเหม่ยฉีจะถูกดูดเข้ามาอยู่ในร่างของจางอวิ๋นซี เธอต้องการรู้ยิ่งนักว่าก่อนที่จางอวิ๋นซีตายอีกฝ่ายโดนทรมานหรือโดนใครทำร้ายหรือไม่ นางจึงถามหรูหรง หรูหรง ก่อนที่ข้าจะความจำเสื่อม มีใครมาทำร้ายหรือมีเรื่องกับข้าก่อนหรือไม่ หรือก่อนหน้านั้นเคยมีใครมากลั่นแกล้งข้าหรือเปล่า จางอวิ๋นซีถาม หรูหรงรีบตอบทันที มีเจ้าค่ะ ก็พี่สาวและแม่รองของคุณหนูนั่นแหละ ก่อนที่คุณหนูจะหายตัวไป พวกนางหาเรื่องใส่ร้ายคุณหนูว่าขโมยผ้าไหมพระราชทานของหยางเต๋อเฟยไป เพราะพวกนางอิจฉาที่คุณหนูของบ่าวน่ะเป็นหลานของฮองเฮา เป็นนางรับใช้ไทเฮา คุณหนูของบ่าวได้รับการอบรมสั่งสอนจากในวังตั้งแต่ยังเด็ก พวกนางเลยอิจฉาเจ้าค่ะ จางอวิ๋นซีคิดตามและถามต่อ แล้วก่อนหน้านี้ข้าเจออะไรจากสองแม่ลูกนี้บ้าง ฉันจะได้คิดบัญชีทีเดียว ประโยคหลังจางอวิ๋นซีคิดในใจ พวกนางน่ะอิจฉาที่คุณหนูของบ่าวเป็นที่ชอบพอของท่านอ๋อง โอรสของหยางเต๋อเฟยเจ้าค่ะ ส่วนฮองเฮากับไทเฮาก็หมายตาให้คุณหนูเป็นพระชายาของท่านอ๋องหานไท่หยาง พวกนางยิ่งทวีความอิจฉามากขึ้นไปอีก แม้แต่ยุคนี้เรื่องอิจฉาริษยาแย่งผู้ชายกันก็ยังมี ยิ่งกว่าละครอีก จางอวิ๋นซีคิดในใจ จางอวิ๋นซีคิดอะไรสนุกๆได้ นางหยิบกำไลหยกที่ฮองเฮาทรงพระราชทานให้ขึ้นมาสวมใส่ รอยยิ้มผุดขึ้นที่มุมปาก ได้เวลาสั่งสอนคนแล้วสินะ ปกติพี่หญิงใหญ่นางมักจะไปที่ใดของจวนหรือ จางอวิ๋นซีถามหรูหรง อืม ปกตินางจะไปคอยต้อนรับนายท่านที่เรือนใหญ่เจ้าค่ะ คุณหนูมีอันใดหรือเจ้าคะ หรูหรงถามด้วยความสนใจ หรูหรง ไปสั่งสอนคนกัน จางอวิ๋นซียกยิ้มที่มุมปากอย่างมีแผนการ นางลุกขึ้นเดินไปที่เรือนใหญ่ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเดียวกับที่จางเยี่ยนเดินทางกลับมาจากวังหลวงพอดี อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้นะ ทุกคนมารวมตัวต้อนรับการกลับเรือนของประมุขสกุลจาง จางเยี่ยนแม้จะทราบว่าบุตรสาวป่วยและพูดจาเลอะเลือนราวกับคนไร้สติ หลี่อวิ๋นหรานแสดงท่าทีห่วงใยอย่างชัดเจนเพื่อหวังจะกลบเกลื่อนร่องรอยการกระทำของนางกับบุตรสาว ข้าเองก็ไปเยี่ยมนาง แต่นึกไม่ถึงว่านางจะไล่ข้ากับหรูเอ๋อร์ออกมาเจ้าค่ะท่านพี่ หลี่ฮูหยินแสร้งตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ เฮ้อ ลูกคนนี้นี่ ปกติก็อ่อนแอจนเป็นนิสัย แต่คิดไม่ถึงว่าจะร้ายกาจกล่าววาจาไร้น้ำใจต่อเจ้าและเซียวหรูได้ถึงขนาดนี้ จางเยี่ยนถอนหายใจด้วยความระอา ใครไล่ใครกันหรือเจ้าคะท่านพ่อ จางอวิ๋นซีเดินเข้ามาขณะประคองไท่ฮูหยินและมารดาของนาง แววตาของนางเปลี่ยนไปจากเดิม ไม่ใช่จางอวิ๋นซีคนเดิมที่ใครจะมารังแกได้อีกต่อไป ต่อไปนี้ใครที่เคยทำร้ายจางอวิ๋นซีและมารดา ถึงคราวต้องชดใช้แล้ว นางมาแล้วเจ้าค่ะท่านพี่ ดูสิเจ้าคะ สายตานางราวกับจะสังหารพวกเราสองแม่ลูก หลี่ฮูหยินไม่เคยหวาดกลัวสิ่งใดเท่าสายตาของจางอวิ๋นซีในยามนี้ นางกับจางเซียวหรูเดินมาหลบหลังของจางเยี่ยนพร้อมกับสีหน้าน่าสงสาร เจ้านี่นะ หายไปทั้งวันทั้งคืนให้ทุกคนวุ่นวาย พอแม่เล็กของเจ้าไปเยี่ยม เจ้ากลับพูดจาทำร้ายจิตใจนาง มารดาของเจ้าไม่อบรมสั่งสอนเจ้าบ้างรึ จางเยี่ยนตวาดใส่บุตรสาวอย่างไม่พอใจ จางฮูหยินกล่าว นางประสานมือขออภัยต่อสามีเพื่อบรรเทาโทษบุตรสาว ทว่าจางอวิ๋นซีกลับดึงแขนของมารดาเบาๆ แล้วเดินเข้าไปยืนตรงหน้าจางเยี่ยนอย่างไม่เกรงกลัว แววตาแข็งกร้าวของจางอวิ๋นซีทำให้จางเยี่ยนกับฮูหยินรองชะงักไปชั่วขณะหนึ่ง จะตบข้าหรือเจ้าคะ หรือจะให้ข้าคุกเข่าขอโทษดีล่ะ หรือจะต้องให้ข้าโขกศีรษะด้วยหรือไม่ นางยิ้มท้าทาย แววตาและใบหน้าไร้ซึ่งความเกรงกลัว แม่ใหญ่ ท่านหัดสั่งสอนนางบ้างสิเจ้าคะ มิใช่ให้นางมาทำตนข่มบิดากับแม่รองเช่นนี้ จางเซียวหรูกล่าว ใบหน้าของนางสั่นเทาเล็กน้อย เนื่องจากแววตาของจางอวิ๋นซีนั้นเปลี่ยนไปมาก จางอวิ๋นซีเดินเข้าไปหยุดตรงหน้าจางเซียวหรูผู้เป็นพี่สาว นางลูบข้อมือของตนเอง เผยให้เห็นกำไลหยกพระราชทานจากฮองเฮาและปิ่นหยกพระราชทานจากไทเฮา นางจงใจเผยให้จางเซียวหรูเห็นของล้ำค่าสองสิ่งอย่างชัดเจน ซึ่งได้ผล อีกฝ่ายมองนางด้วยสายตาริษยา ท่านแม่สอนข้ามาดีเจ้าค่ะ แต่ข้าก็สงสัยเช่นกัน แม่รองสอนพี่หญิงใหญ่มาดี แต่เหตุใดจึงได้ทำตนเยี่ยงนางร้ายตลาดล่างเช่นนี้ จางอวิ๋นซีกล่าวพร้อมกับยกยิ้มร้ายกาจ คนสมัยโบราณแบบนี้ไม่มีทางรู้จักคำว่าตลาดล่างหรอก เจ้า จางเซียวหรูกัดฟันกล่าว จางเยี่ยนตวาดใส่บุตรสาวคนรอง เจ้า เหตุใดมารดาเจ้าจึงสั่งสอนให้มีกิริยาต่ำช้าเช่นนี้ จางฮูหยินปรามบุตรสาว ซีเอ๋อร์ ขออภัยต่อท่านพ่อเถิด ไม่เจ้าค่ะท่านแม่ ข้าไม่ใช่คนเดิมที่จะยอมอ่อนข้อให้คนพวกนี้ คนพวกนี้เคยทำร้ายเราเอาไว้อย่างไร เหตุใดข้าต้องอดทน เหตุใดข้าต้องยอม จางอวิ๋นซีสะบัดมือออกจากมารดา ส่วนจางเยี่ยนนั้นหากไม่เห็นว่านางคือคนโปรดของไทเฮา เขาคงตบสั่งสอนนางไปแล้ว เนื่องด้วยงานวันพระราชสมภพของไทเฮา พระนางทรงเชิญจางอวิ๋นซีอย่างตั้งใจ หากนางมีบาดแผลที่ใบหน้า ไทเฮาอาจสืบทราบ และเขาอาจจะเดือดร้อนได้ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ข้าขอตัวก่อนนะเจ้าคะ จางอวิ๋นซีย่อกายคำนับ ก่อนจะเดินออกจากเรือนใหญ่ด้วยรอยยิ้มสะใจ รวมถึงไท่ฮูหยินและบ่าวรับใช้ที่ลอบยิ้มสะใจตามๆ กัน จางเซียวหรูเดินตามจางอวิ๋นซีออกไปพร้อมกับสาวใช้คนสนิทของนาง นางไม่ยอมเด็ดขาดที่จะให้จางอวิ๋นซีมาข่มเหงตนได้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ จางเซียวหรูตะโกนเสียงแหลมตามหลังจางอวิ๋นซี หลังจากที่พวกนางทั้งสองเดินออกมาห่างจากเรือนใหญ่พอสมควร จางอวิ๋นซีหยุดเดินพร้อมกับรอยยิ้มร้ายกาจ หันไปเผชิญหน้ากับพี่สาวต่างมารดา หรูหรงได้ทีรีบฟ้อง นางชอบรังแกท่านบ่อยๆ เจ้าค่ะคุณหนู จางเซียวหรูเดินเข้ามา นางมองปิ่นพระราชทานจากไทเฮาด้วยความริษยา เจ้าได้ปิ่นนี้มาได้ยังไง ไทเฮาทรงพระราชทานให้เจ้ารึ จางเซียวหรูถามด้วยความริษยา จางอวิ๋นซีตอบกลับอย่างนุ่มนวลพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนว่า ผู้มีวาสนามักจะได้ของที่คู่ควร จางเซียวหรูยืนโกรธตัวสั่นเทิ้ม นางมองจางอวิ๋นซีที่เดินจากไปอย่างเจ็บใจ